ไข้เลือดออกป้องกันได้อย่างไร หากเคยเป็นแล้วจะมีภูมิไปตลอดชีวิตหรือไม่ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หก จังหวัดชลบุรี กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข
ตอนนี้เป็นขาขึ้นคิดว่าใกล้ๆขึ้นไปถึงขั้นสูงสุดของการระบาดประจำฤดูกาลนะคะ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือเรื่องของการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย และก็ป้องกันตัวไม่ให้ยุงกัดเพื่อลดการแพร่ระบาด รวมถึงการดูแลรักษาตนเองเพื่อไม่ให้เกิดการป่วยที่รุนแรงหรือไปถึงขั้นเสียชีวิต
ไข้เลือดออก โรคที่กำลังแพร่ระบาดในขณะนี้
ที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่จะวัย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ยี่สิบ กว่าก็มี เราไม่ค่อยเจอที่เป็นสูงอายุไปเลย เข้าใจว่าไม่ได้ออกมาเจอกับยุงมาก ส่วนใหญ่จะอยู่บ้านเป็นหลัก ในขณะที่วัยทำงานเนี่ยถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มียุงเยอะเนี่ยโอกาสที่ถูกกัดก็เยอะ
ไข้เลือดออกมากับยุงลาย
ยุงลายเลยนะคะ ตัวสำคัญ ถ้าเกิดยุงลายที่มีเชื้อไข้เลือดออกมากัดเราปั๊บ เราก็จะติดเชื้อไข้เลือดออกนี้ขึ้นได้ ในขณะเดียวกันยุงลายถ้ากัดเราแล้ว มีการไปกัดคนในบ้านต่อ ก็สามารถแพร่โรคไปได้ ก็มีการระบาด สามารถบินได้ไปไกลพอสมควรเลยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะในบ้านเรานะคะ สามารถไปกัดได้ในชุมชนรอบๆเราเลย หรือว่าบ้านอื่นเป็นยุงอาจจะกัดแล้วก็มากัดที่บ้านเราก็ได้นะคะ วันนั้นตรงนี้ต้องร่วมมือกันทั้งชุมชนค่ะ
ดังนั้นจึงป้องกันได้ถ้าเราจัดการป้องกันยุงกัด
วิธีที่ดีที่สุดคือการป้องกันไม่ให้ยุงกัด ไม่ให้ยุงกัดทั้งตัวเรา แล้วก็กัดทั้งคนในบ้าน หรือคนรอบๆตัวเราด้วยค่ะ หลายท่านอาจไม่ทันนึกนะคะว่าบ้านเราเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย อันนี้สังเกตได้ง่ายๆเลยว่าในภาชนะที่อาจจะมีน้ำขัง เช่นบางท่านปลูกต้นไม้แล้วก็มีจานรองกระถางน้ำมาขังตอนฝนตก ตรงนี้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอย่างดีเลย หรือว่าถ้าบ้านเราไม่มีมุ้งลวด ตรงนี้ก็จะทำให้มียุงเข้ามากัดเราได้ ในการป้องกันเนี่ยเราสามารถใช้วิธีการติดมุ้งลวด อันนี้ก็สะดวก หรือการทายากันยุง การสวมเสื้อผ้า เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว อันนี้ก็ช่วยได้เยอะ ยุงลายนี่เป็นยุงกัดตอนกลางวันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงที่เราทำงานก็มีโอกาสโดนกัดได้เช่นกัน
ถ้าใครเคยเป็นไข้เลือดออกแล้วจะมีภูมิป้องกันได้ตลอดชีวิตไหมครับ
ถามว่ามีโอกาสเป็นซ้ำได้ไหมถ้าเราเคยติดไข้เลือดออก ไข้เลือดออกเนี่ยมีอยู่สี่สายพันธุ์ ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีการระบาดในแต่ละสายพันธุ์มากน้อยแตกต่างกันไป คนที่ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยสายพันธุ์ไหนสายพันธุ์หนึ่งก็จะมีภูมิต้านทานต่อสายพันธุ์นั้นตลอดชีวิต แล้วก็อาจจะมีภูมิต้านทานกับสายพันธุ์อื่นในช่วงสั้นๆ แต่ว่าเมื่อสายพันธุ์ที่เราไม่มีภูมิต้านทานก็จะทำให้ติดซ้ำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดเชื้อครั้งที่สองเนี่ยมักจะรุนแรงกว่าการป่วยครั้งแรกค่ะ
สิ่งสำคัญที่จะช่วยป้องกันไข้เลือดออก อาจารย์แนะนำหลัก สาม เก็บป้องกัน สาม โรคที่นำโดยยุงลาย
จุดที่ต้องย้ำหนักๆเลยก็คือกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงโดยใช้หลักการสามเก็บป้องกันสามโรค ก็คืออันที่หนึ่งเก็บบ้านให้สะอาดไม่ได้เป็นแหล่งเกาะพักของยุง เก็บน้ำดูแลภาชนะน้ำใช้ไม่ให้มี ยุงลายมาวางไข่ได้ หรือภาชนะที่ขังน้ำอยู่นอกบ้านมีฝนตกลงมาแล้วขัง อันที่สามคือเก็บขยะ อันนี้ก็ต้องทำต่อเนื่องทุกๆสัปดาห์เพื่อป้องกันสามโรคที่นำโดยยุงลายก็คือไข้เลือดออก ไข้ซิก้า ไข้ปวดข้อยุงลาย เพราะฉะนั้นทำสามเก็บก็จัดการได้สามโรคเลยค่ะ
ทั้งที่บ้านที่ทำงานหรือแม้แต่ที่โรงเรียน
บางท่านคิดว่าเก็บบ้านเก็บน้ำเก็บขยะเอาเฉพาะที่บ้านพอจริงๆไม่พอนะคะเพราะว่าเราใช้ชีวิตทั้งหมดอยู่ที่ไหนส่วนใหญ่นะอยู่ที่ทำงานด้วยซ้ำดังนั้นตรงนี้เนี่ยขอให้กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทั้งสถานที่ทำงานที่บ้านแล้วก็ในชุมชนที่ไม่มีเจ้าของด้วยนะคะตรงนี้อาจจะเป็นแหล่งสำคัญอีกจุดหนึ่งที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงได้ค่ะ
อย่าชะล่าใจกับโรคไข้เลือดออก
เราพบผู้เสียชีวิตจากไข้เลือดออกแล้วซึ่งเป็นผู้ใหญ่นะคะโรคนี้เนี่ยคนป่วยเยอะจริงๆเป็นเด็กแต่เด็กเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สนใจดูแลใกล้ชิดเป็นอะไรนิดหน่อยเขาก็พามาหาแพทย์แต่ในขณะผู้ใหญ่อาจจะมีเออถ้าป่วยนิดหน่อยยังไม่ต้องมาพบหมอกินยาไปก่อนถ้าอาการไม่หนักไม่มาถึงแพทย์ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้เราพบคนไข้ที่ซื้อยาไปกินเองรวมถึงการมาพบแพทย์แต่พอถึงนัดก็ไม่ได้มาตามนัดเพื่อตรวจเลือดติดตามดูว่าเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ทำให้เสียชีวิตไปในบางรายก็มีนะคะดังนั้นอย่างน้อยเนี่ยฤดูกาลไข้เลือดออกก็ขอให้นึกถึงด้วยว่าอาจจะเป็นไข้เลือดออกค่ะ
ดูแลและป้องกันโรคตามข้อเท็จจริง ช่วยทำให้การป้องกันนั้นเกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์ค้นหา at sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์